สามเริ่ม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่ใกล้บ้าน เมื่อคืนน่ะเล่นอยู่บ้านวังโพนก็คือถัดออกไปแบบสามบ้านเนาะแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วแม่นค่ะ
แป๊บเดียว
ก็เลยชวนน้องๆพี่ๆ <laughs> ศิลปินมากินข้าวอยู่บ้าน
มีโอกาสก็เลยชวนแบบว่า
แม่นจ้าแต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดแนวกินไว้เดะก็คือแบบ
ก็คือมาซอยกันเฮ็ด
แม่นมาซอยกัน
อันนี้มาช่วยกันทำจริงๆ
แม่นค่ะมาซอยกันเฮ็ด
คนละไม้คนละมือ
แม่นค่ะก็คือเรา
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่
ต้มไก่ เนาะพี่เปา
พี่ๆน้องๆได้มาเยี่ยมบ้านแอนเป็นครั้งแรกเลย
เออ อันนี้ขอบ คุณพี่เปาด้วยนะคะ ที่มาช่วยถือกล้อง แต่คือได้ความหมายคือแบบพี่เปาหัวแต่เคยมาบ้านเนี่ยเนาะ
ครั้งแรก
แม่นอันนี้ล่ะคือบ้านยาย
หลายๆคนก็ครั้งแรก
จ้ะบ้านยายแล้วก็ บ้านแม่อยู่จั่งซี้ล่ะ
ถ้าไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่ก็คงแบบบ่ได้มาเนาะ
เนาะอันนี้ของก็เฮ็ดแล้วเด้
มาล้ำไก่
แต่กำลังสิเฮ็ดฝาค่ะฝ้า
อืม
ก็คือ
ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆอย่าเปิดเพลงอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่
นอกจากไม่อย่าเอาเพลงลิขสิทธิ์นะ
เออเลิศ
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ ได้อยู่ได้อยู่เพลงนี้ได้อยู่ เด็กน้องกำลังตื่นเต้นกับทีวีจอใหญ่
เคยได้กินหลายอย่างค่ะพี่น้อง
มีในแดงสู้แดงสู้พี่น้องกินนะ
หลักๆคือคุณแม่น่ะไปเที่ยวระยองมาแล้วก็ได้ปลาหมึกได้นู่นนี่นั่นมาแหน่แม่นอาหารทะเล
อาหารทะเลแห้ง
เราก็นี่ล่ะ
อาจจะกินง่ายๆตอนเช้าเบาๆ
หลักๆก็คือต้มไก่ตำบักหุ่ง
อู้ต้มไก่ไม่กี่เห็นไก่อยู่
แม่น ไปเบิ่งอยู่บ่
ไก่เห็นแล้ว ไม่ตอนเขาคั่วมันทายบ่ได้
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
ทางคุณกระทอด
อันนี้ก็จะเป็นไข่เป็ดแหละ
ไข่เป็ดเจียว
ใช่เดี๋ยวเรามาเจียว แล้วก็ทอดอัน ปลา
อันนี้เขาเรียกว่ารายการครัวคุณแอนนะ
ที่สุดคืออันนี้เนาะ คือกินกับข้าวแบบว่า
อะไรใช่ ปลาคิวโก
แม่นปลาขี้โก
นี่ล่ะเขาเอาปลาแห่งบ้านเขานี่
เขาเอิ้นว่าคือมีปลาขี้โกตัวหนึ่งคืออยู่ได้ทั้งคาบ
นี่คือ original
แม่นอยู่ได้ทั้งคาบ
นี่เคยห่อไปโรงเรียนเด้
พอบ่
เคยห่อกับไข่เจียว
เออ
ใส่ตลับไปโรงเรียนไปแห่งกับหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียว เคยไป
เชฟเราก็หลายคนจ้ะมื้อนี้
เชฟหลายไม่ต้องห่วงละบ้านเขาเปะอยู่แล้ว
หลักๆปลาแดกบอง
ปลาแดกบองจ้า
อันนี้คืออันแม่เฮ็ดเองแม่นค่ะแล้วก็
ทำเอง แต่อันนี้ซื้อมา
อยาก ให้ทุกคนชิม
อันนี้ซื้อมา
ใช่ไหมคะ
อันนี้แบบสุก เบื้องทางนี่ทางนี่ก็เฟดตวง
มื้อนี้เราก็เปิดวง
ฮะ วันนี้เปิดวง
มื้อนี้เราเปิดวงแม่นค่ะเปิด
วันที่
คือถือว่าเป็นครั้งที่สามเนาะ
24 เพราะว่ามันเจอแต่ฝน
เรา แม่น
ตอนแรกวันที่9ย้ายมาวันที่15ก็เจอฝน
ใช่
วันนี้ไม่มีครับ วันนี้ฝนปลอดแน่นอน พอเบิ้งส่งแล้ว
ปลอดแน่นอนเพราะว่า2-3มื้อที่ผ่านมาคือบ่มีอยู่แล้ว
มันมีแล้ว แล้วมื้อนี้ก็เงียบถามีคือคืมเหรอได้เนี่ย
แม่น แม่นค่ะ
นี่คือตั้งของมาแล้ว ไอ้ทอดปลาหมึกทอดไข่เจียว แล้วก็จะตำส้มตำเนาะ
อันนี้หมึกน้อยอุ้ยน่ากินมาก
อันนี้น้ำยาขนมเล้า
ถ้ากินกับข้าวเหนียวแบบเลิศแห้ง
เราจะไปดูว่าวันนี้ใครมาบ้าน
ประกอบ
แอนบ้างนะครับ น้องชมพู่
แม่ไป
แม่ปลายเหรอ
ล่าสุดได้เป็นแม่แล้ว
น้องจังก็มานะครับน้องชมพู่ก็มาครับ
นี่แหละนี่แหละได้ได้ ได้ ได้
อันนี้กำลังเปิด อันนี้ละน้อยก็มานะครับ กล่องอีแวบ
กำลังตัดคลิป
เอาเคยมาบ้านแอนไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกคือกัน
นี่ครั้งแรกครั้งแรกที่มาเยี่ยมบ้านน้อง
ที่ได้มาบ้าน เป็นอย่างเป็นทางการเนาะมากินข้าว
แมนมากินข้าว
มาชวนมากินข้าวก็เลยได้มา คุณเอพลอยมณีก็มานะครับวันนี้ มาเยี่ยมบ้านพี่แอน
หลายสองแห้ง
อันนี้ช่องพี่แอน
อ๋อ ช่องพี่แอนสวัสดีค่ะสวัสดี
ใช่
FC พี่แอนอรดีนะคะ
วันนี้รับบทเป็นตากล้องให้ เนี่ยต้มไก่ดิ คุณแม่ได้ยังสู้คุณลูกกินก่อน
ต้มไก่
ต้มไก่
ลูกมาหากับต้มไก่ชูกินแต่ว่า
โอ้นี่เดี๋ยวต้มไก่เดี๋ยวผู้หลอกไก่พี่ตับแล้วเป็น
แม่ ก็ไปฟังรับมากคือกันกินพร้อมกันเลยกับลูก
ผู้ซอย เชฟ แม่มาใส่กับมาต้าน
ๆมาแต่ละยองแม่กันแลนรถขี่มอไซค์ไปหาลูกเลย
ระยอง แม่ไปเบิง ขี่มอไซค์แล้วหนาวเนี่ยนะ
แมน
มันกลับมาตอนตี 2เดี๋ยวนี้
ตีสอง
ตี 2มานี่
แม่ จ้ะ มาอ่านว่าสิ
แต่กลับมา
นอนจากงีบนึงบัดนี้มื้อนี้เป็นบุญบ้านเฮาพอดี
อ๋อบุญดีบุญกฐินบ้านพอดี
บุญกฐินจ้ะ
ก็เลยหนึ่งเขาแล้วพอดี
จ้ะ หนึ่งเขาไหม้ได้เห็นเขาไหม้ไปนี่เขาไหม้
อ๋อแม่คือได้กินข้าวไหม้ข้าวดอป่ะแม่
เขาไหม้แม่มดเอามาให้
แม่เป็นข้าวดอหรือข้าวใหญ่
เอาเขากลางเขากลาง
บ่เต็มเหมือนกันนะ พูดโอ้ยสวยมาก
งามงาม
ข้าวสวยแต่เป็นข้าวเหนียวเรียกว่าเป็นข้าวเจ้า
หอมหอมตะล่ะ
หอมหอม
เอาไปกินกับเขาไหม
หอมไหม
<laughs> ออกผิดที่
ปลายคือแต่ปลาย เอากล้องโทรศัพท์ฉันไปไหนจัง
เขาไม่เขาน้ำให้เออโอ้ยกล้องเขาแม่ข่อยไหม
ทำไม
<laughs> ตะตั้งหัก
เลี้ยงลูกก็จ่าเลี้ยงลูก
คุณยายจวง
จ๋า นี่จะเราจะยำหอยดองนะคะ
เฮ็ดยัง ยำอะไรนะ
ยำหอยดอง
ยำหอยดอง
ใช่คุณแม่ไปเที่ยวระยองมาคุณแม่ซื้อหอยดองมาด้วยใช่
อ๋อก็เลยซื้อหอยดองมาก็เลยสิยำเอาคือดีแท้มีหอยนางแม่มีหอยนางรมไหม
นี่มันเป็นขวดหอยขวด
เขาว่าให้กินมันเป็นน้ำลงตอนนี้มันสิท้องเสีย
อ๋อ น้องฝ้ายนฤบลก็มานะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาได้ขายกินข้าวน้ำกันค่ะ
น้องฝ้ายก็มาบ้านพี่แอนครั้งแรกเหมือนกัน ทุกคนก็มาครั้งแรก สกันว่าถามว่ามีบุญมีวาสนาบ่ได้มายามบ้านกันเด้ ก็จะทอดไข่แล้วก็ต้มไก่นะครับ
แล้วก็มื้อนี้
เนี่ยเมนูมีต้มไก่ด้วย
นี่ว่ะ
มีต้มไก่ด้วย
แมนค่ะต้มไก่ กัตตะวากับ
เออเป่าฮื้อเป่าฮื้อ
ไม่หรอก
ลักษณะก็คือคุณแม่คือจังอั่นฟ้าวไปตลาดอยู่บ่เช้านี่แหละจะว่าเป็นหยัง
บอกแล้วว่าแล้วมันนี่บุญบ้าน
แม่นมื้อนี้บุญบ้านก็คือ
แล้วเด็กนอนนอนนอนนิดเดียว
แม่นนิดเดียว เมื่อวานเราไปเที่ยวอั่นกับทีมอสมมาไประยอง
กับว่าจากระยะเนี่ยกับ อสมอปลุกลูกดีป่ะ
ย้านน้องหิวข้าว หิวอั่นอันนี้ไว้แล้วก็คือนึ่งข้าวไว้แล้วล่ะ
อืม
หลักๆก็คือจั่งซี้ล่ะตำบักหุ่ง
ไม่ก็กินเบาๆตอนเช้า
แม่น บ่เบาดอกคิดว่า
เบาๆแบบมีต้มไก่
แม่นต้มไก่อยู่ทางพู้น เดี๋ยว
มีต้มไก่คือเบาๆล่ะ
แม่นค่ะ
เนี่ยต้มไก่
โอ้เชฟกระทะเหล็ก กินง่ายบ่เนาะ
ลังละ400แบ่งกันซื้อ
อิหยัง
ยังไงแม่
น้ำปลาเนี่ย แบ่งกันเด้อ
ยัง
ขยำข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เอาแม่น้ำปลาป่ะแม่
ข้าวเจ้าจ้า
อ๋อน้ำปลาหอยเป่าฮื้อเนี่ยเหรอแม่
หารกัน400หารคนละ200
เออเออ
นั่งเข้าไปอยู่เนี่ย
แม่ลังหนึ่ง อันเอาซุกว่าล่ะซุกของยายหวัง
มันบ่เค็ม
ซุกของยายหวัง
ได้หมด แล้วแต่
ถ้าสุด
ปลาแดกดิบนี่แหละมันแซ่บ
ป้าแหลกมองนะ
เดี๋ยวแม่สิบอกไปแก้ให้แรง แม่ตั้งคา
แต่ก็ได้กินดูอยู่มื้อแลงไปบ่มื้อแลง บ่ไปยังได
ไปสามเทียแล้ว
ไป
รับยาให้เปิดแก้แกอยู่
เอาไปมื้อแรกก็ไป
ไปสามเทียไม่ได้เปิดได้เทียแล้วมา
ไปมื้อแรกก็ไปซ้อมได้ซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่เด้อแม่มื้อนั้นก็ได้
น้ำยาเขาน้ำยาล้างน้ำยาใช้ใส่เราไปสดจังไหมร้านบ้านเขาขายหมด
ไปกินไป
บ่แล้วบุญบุญนี่ปลาร้าตัวละ
อยู่หม่องใด
เนี่ยตินยาเห็นใหญ่ไหมเห็นไหม
อันนี้ทอดปลาเว้ยนี้ทอดปลานี่กินกับข้าวเหนียวอร่อยนะนี่
อันนี้ปลาเกลือปลาช่อน
แซ่บ ปลาช่อนเต็ม
แมน
โอ้ยอันนี้พอหรอมั้งเนี่ยลายเหรอ
ปลาคอ
ปลาหมึกไหม
นี่หมึกนี่หมึก
หมึกดองปะ
บ่อหมึกแห้ง
หมึกไข่
เห็นไอ้เขียวที่เห็นเงี้ยทำ
หมึกไข่ทอดไปแล้วตัว
อืม อันนี้หมึกแห้งธรรมดาเนาะ
คนขายของคน
แมนจ้า
นี่แหละนี่แหละย่างมื้อเช้าห่อไปกินโรงเรียน
ไปถามแล้วมันบ่มี ไม่ได้ทำ
แสดงว่าเราเหมือน
แม่น
อันนี้มาเนี่ยต้องหวานเนี่ยแม่ว่าได้อาบน้ำ
โอ้ย เป็นอย่างคือต้องแกล้งตัวเอง
เป็นจั่งซั้น
ตัว เพราะว่ายังเฝ้า
อืม
ทอดอีกบ่ปลาสิโกแบบ
รถกระจอดได้จอด
พอแล้วล่ะมันหลายแล้วมันหลายอย่าง
กินกับข้าวเหนียวแบบเปิดเด้อ
ทอดไปแล้วเที่ยวหนึงดิ
แม่แต่ว่าหลักๆคือเจ้าต้องมาตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งไผตำ
คุณแม่
ให้แม่ตำ
เดี๋ยวหนูทอดไข่เอง
เสียงนี้เสียงมา
นี่เด้ค่ะเขียง
คุณรุ่ง
นี่ไงเขียงนี่ อยู่ใต้โคก
ทอดอันนี้ได้ป่ะ
บ่จ้าเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันก่อน
อันนี้บ้านอะไรบ้านห้วยเตย
ห้วยเตยค่ะห้วยเตยซิตี้จ้ะ
เตยซ้ำสูง
จ้า
อันนี้เป็นลา
ต้องเปลี่ยนน้ำมันเด้ก็สั่นมันคาว
อาจจะกิน
เปลี่ยนบ่ได้
กินอ่ะปลาหมึกไหมอ่ะ
ปลาร้าคุณยายสมหวัง
ไม่ได้เตรียมอหย่างเลยดิ
แม่มาตำบักหุ่ง
ตามมาสิ
ตำเลย ฝันแล้วเด้
ผู้ใดแต่บอกหุ้งแซ่บ
นี่ไอ้ตับกำลังมาแล้วแม่
ผู้ใดแต่บอกหุ้งแซ่บ อีปายบอก
นี่มึงไอ้ตับนี่มายืนอยู่นี่เลย
อ๋อ
มาเพื่อได้ตำแซ่บมาตำ
ไม่ได้ค่ะเฮียไม่ได้ค่ะเฮีย
โอ้บักพริกใส่เลยกำหนึ่ง เผ็ดเยอะมันทั้งแซ่บ
พูนหอนยาย
ปกติคุณแม่ก็ไปขายตำหุ่งอยู่แล้วอยู่น้ำตลาดนัด
อ๋อแล้วเป็นแม่ค้าอยู่แล้ว
ไม่คือตั้งแต่น้อยจนได้แม่ขายของมาตลอดขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวขาย คืออย่างนั้นไม่ค่อยได้ไปไสคือขายของใช่แม่
อืม
มาเลิกช่วงนั้นแบบอยู่มหาลัย20อยู่เด้20 21ประมาณยังไง
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่
ขาย
น่าคือแบบ
อยู่ซื่อๆว่าเป็น
ปกติก็คือแมนสิขายเฉพาะอันสิขายเฉพาะมีดข้าวผม ขายให้แม่ค้านำกัน
ขายแม่ค้านำกัน
แม่นค่ะ
ที่บ้านมันก็มาซื้ออยู่เด็กน้อย
ให้บ้านกับมาซื้อบางเทื่อหัวเขาขายกับ อันตำมุ้งไอ้แน่20 บาทแล้วแบบเนี่ยขายเยอะเนี่ย
ในเฮียนเจ้าของเนี่ย
แม่น
เขามาเขาบ่ค่อยพ่อแม่ไปนะ
อืม
เด็ก
มาหาไปนะ
บ่อยู่ซื่อๆเพราะว่าเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดเคยทำ
แม่น เพื่อน กับอะไรมีอย่างเลยกับก็คือมีเสน่ห์ขายได้แม่นค่ะ
อืม ก็คือมีของอยู่ในครัวในตู้เย็นอยู่แล้วไง
ไปเที่ยวแม่
ของพวกนี้ ใช่ละเสียแม่
เอาไปเที่ยวแม่ก็หน่อยให้ไปเที่ยวแม่ที่ซื้อหลาย
ซ้ำนั้นก็พอละได้ครกหนึ่งอยู่ดัน
อืม ได้อยู่
ใส่หยังหลายแท้
คุณแม่นะคะ
อย่างน้อทางนั้น
โอ้ยล่ะคือว่าไปซื้อบักเคี้ยให้แม่ได้นี่แม่ตองเอ้ยตองมันหน่อยให้
อยู่นะ
ตำโคกง่ายแม่ลูกแม่นึกว่าแม่ใส่ถังเลยเหมือน แม่ตำมานี่ใช่ไหม
แม่จะเฮ็ดอย่างน้อย
แม่สิตำมาหุ้งสู้กิน
แม่ตำบักหุ่ง
ข้าวต้มไก่ ม้อยดองก็มาสิม้อยดองให้กิน
วันนี้ ซ้ำมากินข้าวป้าพี่น้อง
อ่ะคือวางซั่น
เขาป้านี่ล่ะ
แม่นอีหลี เพราะว่าแอนแบบเป็น feel แบบบ้านๆอยู่แล้วบ่ได้แบบอิหยัง คันสิซ่องค่ะปะเนี่ยคือแบบจบ
เอียงคือจบ
กันแดด
เอีย
กันแดดคือจบ
คือจบแล้วเห็นบ่
บอกเลยอีหลี
อีหลี อันนี้คือ
ไข่เจียวคือฝีมืออรดีบอกเลยใครได้กินไข่เจียวสองถ้วยสามถ้วยนี้คือจบ
มันเป็นอย่างจบแบบใด
อร่อย ไม่รู้ลืม
อันนี้คือ
เอาแบบคือต้องจบ
อันนี้ปรุงเองวะเนี่ยเขาแบบปรุง
ปรุง
ปรุง
เองวะเนี่ย
เองสิ
เองผงชูรสเครื่องซอง
เอาพ่อค่ะ
รสดีอีกบ่
บอล่ะ
รสดีอีก
<laughs> บ่ได้ใส่
นัวบ่นัวเค็มบ่เค็มกับแล้วแต่เนาะกับปรุงเอาแล้วเนาะ
อืม
สิมาอีหยังเนาะ
ฝีมือนี่นี่ฝีมือนี่เธอแรกเนี่ย
คนเนาะมักรสชาติบ่คือกันเนาะสิมาอีหยังเนาะ
หันหน้าใส่แดดคักหักสัว
อีหลีเริ่มซุนเลย พี่เปาใช่ไหมตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นห้องแอน
ตรงนี้บ่
ใช่เป็นห้องแอนนอน
อ๋อ
ยาวไปเลย
อันนี้แสดงว่ายกพื้นขึ้นมันบ่เนี่ย
คือต้องทุบเพราะว่ามันแยกออกมา
อืม
คือมันเก่าแล้วมันแยกออกมา บัดนี้ก็
อ๋อตรงนี้จะ
เพิ่นก็ตีพื้น
เป็นพื้นที่เปล่าแม่นบ่หม้องนี้
แม่นค่ะตรงนี้ปกติสิเป็นพื้นที่เปล่าแล้วก็
อ่า
สิเป็นเล้าปกติเราสิอยู่หม้องนี้แล้วก็ย้ายไปนั่น
แต่ก็จะทำใหม่อยู่แต่ว่าชั่วคราว
ใช่ค่ะแต่ตรงนี้ก็เราเริ่มจะมาทำเป็นห้องน้ำเป็นห้องรับแขกเป็นอะไร
อืมอืม อืม
นี้ไป ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ตาม
อัตภาพ
ตามสถานภาพ
ตามสถานะหมอลำ
เฮ้ยมันน่ากินปะวะ
เออเออเออได้อยู่
ไข่เจียวแอนออดีคือที่สุด
ใครก็ได้ปิดทีวีหน่อยได้ไหมอ่ะ มันมีเพลงอ่ะแก ไปไปปิดเสียงทีวีให้หน่อยมันมีเพลงมันจะไม่ผ่าน อืม
จริงๆอะแม่แอนเป็นคนเฮ็ดแนวกินแม่นบ่แล้วแอนก็เป็นคนที่
อ่า
ค่อนข้างที่อยู่นำแม่มาตั้งแต่ใดแบบว่า
คลุกคลีคลุกคลี
ใช่เหมือนเราอะจะทำเป็นแต่ว่า
ก็จะ ซึมซาบ
พอเรามาอยู่นำหมอลำอะเราบ่ได้เฮ็ดแหม
แมนแต่กับ
ก็เลยกลายเป็นคนเฮ็ดบ่เป็นไปเลยแม่นค่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
แต่ปกติก็คือ
แต่ว่าทอดไข่ก็คือ basic อยู่แล้วนะ
เบสิกก็ต้องทำได้นึ่งข้าวหุงข้าว
แมน วิ
ผัดกะเพรา
วิชา เวลาไปเรียนกพอนี่คือต้องเรียนเด้วิชา
แม่น
ไปเฮ็ดแนวกินต้มไก่ทอดไข่
ก็คือต้องได้อยู่แล้วบ่
ต้องได้
ผัดกะเพรากะเพราใช่เราก็ต้องทำได้อยู่แล้ว
ต้องสอบเด้ อืม ผัดกะเพราเองก็จั่งซี้ก็ต้องได้ อันนี้น้องน้องฝ้ายลงมือเอง
มือนี้ ลงมือเฮ็ด
ป้าน้องพายค่ะ
พี่แอน โขกบักพริกซื่อ กับน้ำปลา
ตำแต่แบบพี่ซื้อแบบเขาแสบเลยค่ะแสบบักคักเลย
น้องฝ้ายนะคะ ตำพริกปลา
ปาดทาตำบักพริก
ตาอันท่าตำพริกกับเป็นตาแสบแล้วว่าสั่น
นัวแต่เนี่ยเอาคือใส่หน่อยแท้
โอ้ยอ่ะมันเผ็ด
มันบ่เผ็ดบักพริกมันบ่เผ็ดดอกมื้อนี้
ฝีมือทอด
ใส่กระเทียมด้วยลูก
ไข่เจียวค่ะ
เดี๋ยวรอเพิ่นไปเอากระเทียม
Wonder Wonderland
วอเตอร์ฟู
Wonderful ก็แล้วสิว่า Wonderful
ไข่เจียวนี่ไฟอ่อนๆนี่มันเลยบ่ฟูปานใด
จานไหมจ้าคุณแม่จานจ้า
จาน
จานมา
จานอยู่ใส่นอกจานคุณแม่ บ่หยังเด้คืออันงามๆน่ะคือเสี่ยงไว้บ่เข้าใจ
อีหลี
พี่น้องเข้าใจบ่
เป็นที่ให้เป็นเบิร์ด
ซ่อนงามๆคือเสี่ยงไว้
เสียง
จานงามๆคือเสี่ยงไว้ก็บ่เข้าใจ
เอาไปแต่ใส่ย้ำงานดิ
โดย
แต่ว่าย้ำในผู้ใดใส่
จังสิได้ใส่งานเลย
เงี้ยแต่คือกันดิ แก้วอัน
อุ้ยหีแม่ตามด่า
ล่าสุดคือแบบคุณยายแบบ
นั่น
เสียงโดยค่ะ
เป็นได
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่บ้านฉันแก้วฉันแม้ตั้งแต่ฉันจำความได้ไหมอันแก้วไหม
ยังไม่อยู่เหรอ
ยังไม่อยู่กับเขา แล้วฉันต้องเป็นเด็กหน่อยไหมบางทีก็ได้
คือ ส่วนมากที่เราใช้ก็คือเก่าๆ
จ้า มึง
อันนี้อาจจะไม่เป็นชิ้นก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเรากินเหมือนเดิมนะคะทุกคน
มันเปะอยู่แล้ว
ใช่เขาเป๊ะอยู่แล้ว
ทอดยังอีกทอดอีกหกมองเอ็นสอง
ล่าสุดเมื่อกี้ก็ใส่หลายอยู่นะคิดว่า
เอาหลายมันลา อันนี้ตั้ง20 นาทีพอเนาะ
มีสีมาที่คือใหม่เนี่ย
ไม่หมายถึงว่าถ่ายคลิปไง
ได้ค่ะ
เป็นคลิปอัน 20อีก4 นาที
พี่หนอนว่าก็เห็นแอนเป็นเปรี้ยวนี่นะ
ตอนนี้แหลกกันเองพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าตำบักฮง
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปไม่ยั้งเลยค่ะ
นี่ใส่เนี่ยตำอันนี้ตำผู้หนึ่งเป็นคนปรุง
ใส่ไม่ยั้งเลยค่ะ
โอ้ย
คือบอกคำแส
บอกอะไรอะยังไม่ได้ปรุงเลย
จริงๆอ่ะ
เราเน้นชูรสเราเน้นชูรสเราไม่ได้เน้นอะไรเลย
ซ่อน
นี่สุรสบอแมนบอแมนสุรสบ่นี่
แมนโดย
ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนิดนึงใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่มะเขือเทศใส่มะนาวจบ
ใส่ น้ำตาลนิดหน่อย
ซ่อนอยู่ใส่ซ่อนกับบ่แม่นไปเสียงไว้อีกที
อีกโดยพี่น้อง
เออเสียงซ่อนอีกบ่เฮียนนี่ อันไหนมาแม่ไว้ในตู้
อันใดก็คือเสียงเบิด
อันไหนแม่ไว้ในตู้เด้ออย่าสามารถรับแขกเด้อ
บอ คุณยายเป็นจั่งซั้นอีหลีพี่น้องคัน
แต่เฮียนเจ้าของก็ใส่แต่เก่าๆหั่นล่ะ
แม่นบ่คันผู้ใดมีอั่น
ผู้เฒ่าก็สิเข้าใจ
แม่มีผู้เฒ่าเป็นจั่งซั้นอีหลีค่ะ
เป็นเบิด ก็นั่นก็ซื้อสินมาให้ใส่แล้วตัวหั่น
เป็น แม่นบ่
ซื้อสินดีๆมาเอายัดไว้ในตู้แหม
คือกัน
ไปลาวก็บ่ซื้อจักตรงเลยพอซื้อแล้วก็บ่ใส่
นี่หนูซื้อเสื้อกันหนาวมาให้จักสิใส่บ่ใส่
บ่ใส่เมี้ยนไว้ในตู้
เขาแบบ
ย้านมันเก่า
ใช
ผู้เฒ่าว่าจั่งซี้ย้านมันเก่า
่ ถ้วยจาน
ก็เลยว่า
เก่าแล้วเก่าอีก
โอ๊ยเก่าก็ใส่โลดแหมเก่าแล้วเราก็ซื้อใหม่
แม่น
แต่ก็ใส่คือเก่าหั้นล่ะใส่ของเก่าๆ
ก็ยังว่าล่าสุดอั่นอยากเก็บเงินให้ได้10,000บ่ฮอดจักเที่ย <laughs> มีแต่ผู้มาเอานู่นนี่นั่นล่าสุดอะเราเอาให้11,000แล้วเดะนี่พะนะ
เป็นแม่ใหญ่น่ะบ่
มีแผน โดย
ใส่คือท่านเห็นแม่ใหญ่เลยคนไหน
เมื่อกี้เรานอนอยู่ค่ะ
อ๋อบ่
อืมแต่เราตื่นแล้ว
แล้วจักปีแล้วยาย
แอนป้าสิเว้านิทานให้ฟัง
ว่างเลยค่ะ
ออโต้มันบ่นอนเมื่อคืนนี่มันได้ยินเสียงหมอลำมันอยากอยู่ใกล้เจ้าที่ใดบุ
มีติ อีหลี
อันนี้ผู้ใดอันนี้ป้าอันนี้
ป้าอันนี้ป้า
ป้า
ป้า
พี่สาวแม่
จ้า ป้าจ้า
อันนี้ป้า
ป้าคนแรกเนาะป้าคนแรก
จ้า
เลยลูกคนแรกของตากับยายแม่
อ๋อ
มันบ่นอนมันดิน บ่ให้ โอ้ยถึงอยากกินลาบงัว
แต่ว่าหังดินปกติอันหลานเป็นคนที่แบบนอนง่ายอยู่บ่ได้ยาก
อันบ่ให้แต่ว่าดิน อยากไปเบิ่งหมอลำตีลาแม่แอนมาใกล้ตีสันดอกว่า
ไอ้นี่โทรหาหลานแบบมื้อละสองเทื่อเลย
คิดฮอดหลาน
แม่นค่ะ
คือฉันน่ะฉันก็เป็นคนฮักเด็กน้อย
โทรหาแม่โทรหาแม่โทรหาหลานโทรหายาย
ใหม่แล้วทอดไข่ใหม่แล้วพี่น้องข้าตาเว้า
บ่ได้ใหม่ดอกล่าสุด
มีคนกระซิบ
เจ้าก็ว่าเอาไปมันก็กินได้
เอามีคนกระซิบฉันว่ามันก็ทอดไข่ใหม่เนาะก็หันหนีทางหลัง
ชิมได้ค่ะ
เอาซ้ำนี่
เอาอีกไหมคะไข่เจียว
เอาซ้ำนี่กันบ่20นาทีแล้ว
ฟ้าไข่เจียวละดีเด้อบ่มีบุญไม่ได้กินแล้วฉันบอกเลย
น่าเห็นบ่ล่าสุดเกี่ยวกาดแล้ว
คือจังบอกฮุงข่อยฟักนี่แหละ
เออ
ตำบักหุ่งเด้ที่นี่ ตำบักหุ่งเจ้านี่เด้มีวาสนาบ่ได้กินเด้นี่
อาหารที่กินได้ยากนะคะ
มูลค่ามหาศาล
ฝ่ายนี้ดูบนบ่ตำบักหุ่งจักเที่ยแม่นบ่
ตีตี
ตำนี่ก็คนอื่นปรุงให้ดอกตำซื่อๆใส่มันจั่งใดแซ่บบ่ฝากมาซิมมันกันนะ
มันหวานแหม
คือใส่น้ำตาลหลายแท้แม่
ไม่ใช่พี่ต๊อบยังไม่ได้ใส่ อะไรเลย
ใส่หยังแหน่ล่ะนี่
ทั่วนั่นปาก
เอาไปเดี๋ยวมาใส่อีกเยอะๆใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายเข้ม
อะ
เด็กคุณยาย
อ๋อ ยายสวัสดีครับ
ยายนี่เด็กยายตื่นหน่อยไหมยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยอันนี้คุณยาย
คุณยายสวัสดี
ดีบ่
คุณยายบ่ทันได้เฒ่าเด้ล่ะ
ค่ะ
จ้าโอ้ยบ่เฒ่าจังไดแม่
คุณยายจักปีแล้วยาย
เฒ่าแล้ว
จักปีแล้วปีนี้
อุ้ยได้
70 เท่าใด
มึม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 
76 76แล้ว
อ๋อ76
อืม
อื
เนี่ย
ม
แม่เฒ่าแล้วแม่เป็นเบาหวานนี่แม่ได้เป็นคน
ไป
บ่สมบูรณ์ปานใด
เนี่ย
ดีดี
เนี่ย
เนี่ย
ดีดี
เสื่อน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ซื้อบอซื้อบอมาให้เราได้นี่แต่ก็ยังค้านไปคือเก่า
บาดนี้แม่ เขาก็เป็นได้เดือน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนี่ยเนี่ย
มีขอกแล้วก็คือเก่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอกมองมัน
เอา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 
บึมบึม
เอาเอา
บึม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 ตึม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 แม่แป๊บแป๊บแป๊บฟังป่าแม่แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยเต้น เฮ้ยได้เวลารวมพลค่ะประจำมาเต้นหนาหันผู้ใดบอกมาสิเอา
แบบแบบตัวเพิ่นว่า วันพาเบิ่งอยู่นี่
อหย่าง ฮะ
เอาพวงอัน คือเอาผ้าแพรเขียนคอแท้คือเว้าออกนะ
แป๊บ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 
คุณเตียน
มันหนาว
บอกค่ะบอกครับผ
วางได้ก็
ม ขั้นตัว
โอ๊ยโอ๊ยระวังหมามากินนะ
ไม่กิน
กินไหม
บอกเลยครับไลออนอันนี้เสื้อส้มนี่ไลออน
ไม่อ่อน
เสือเท่าเดี
เอเชีย เสื้อขาวนี่คือ น้องปายเข้าได้นะคะอันเอฉันบอกเธอผิด
อันนี้แนวกิน
ขออันนี้หน่อยว่ะน้ำเปล่าให้หน่อย
แนวกินนะครับ
พี่เอ๋ ไม่ได้อยากกินน้ำเปล่า
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ไม่มีน้ำเปล่ามีแต่น้ำโค้ก